ครับตามติดชีวิตพอครับวันนี้มาพักธารามันตา ชะอำนะครับก็ เดี๋ยวกำลังขึ้นไปนะ ให้เขาไปส่งที่ ล็อบบี้เรียบร้อยแล้วเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะครับ ย้ายที่พัก ก็ ทำการ อันนี้ก็ลงทะเบียนก่อนนะ น้องพอสก็รอเล่นน้ำทะเลใช่ไหม อ่ะ <laughs> ยืนชาร์จแบตอยู่ตอนนี้ ครับก็เดี๋ยวรอคุณแม่ เช็คอินกันอีกรอบหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่ง ไปนั่งรอกันลงไป ครับเดี๋ยวขึ้นไปดูบนห้องกันนะครับว่าเป็นอย่างไร ไปกัน ครับก็ในห้องนะฮะ เข้ามาแล้วนะครับลืมถ่าย <laughs> นะครับในห้องก็ สวยงามนะครับกว้างใหญ่ไพศาลห้องน้ำก็ โอเคนะ มีอ่างน้ำด้วยนะครับ ก็ ข้างนอกเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ข้างนอกก็จะมีที่ปิดนก นะครับแล้วก็ โอ้ มี ที่นั่งด้วยนะ รู้สึกว่าฝนจะตกนะ ฝนตกครับก็เลย ไปเล่นน้ำยังไม่ได้ ครับก็รีวิวห้องประมาณนี้ครับสวัสดีครับ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เพงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า